สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมคุณผู้ชมครับ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอ่ะ
ไม่มันขึ้นมา
เป็นไรอ่ะ
มันขึ้นมาด้วยความรวดเร็วแล้วมันทำให้หน้ามืดอะเคยเป็นปะ
เป็นนี่นี่หรือเปล่าความดันต่ำอ่ะ
ขนาดเป็นคนออกกำลังเป็นคนออกกำลังกายเยอะมากเลยนะ
ก็ต้องออกกำลังกายอีกหรือว่าเป็นเส้นเลือดอุดตันเปล่ากินน้ำมันสนที่เกาหลี
เหรอ คุณผู้ชม คุณผู้ชมมาแล้ว
ฝากซื้อได้
<laughs> ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสปอร์ตแซ่บชอชอชอ
ไป สปอร์ต อย่าลืมไปทัวร์นะ
<laughs>
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
ตอนนี้ครับเราอยู่ที่นี่เลย เอ็ม ยู Sport Complex มอมหิดลจ้ะ
โอ้ยเลิศอ่ะทำไมเขาดูแบบไฮเทคดูดีมากเลยอ่ะ
เลิศมาก แล้วเขามีทุกอย่างเลยนะสนามฟุตบอลสนามกีฬา
มีครบนี่
นี่อันนี้เลยนี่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 
ฮะ
กีฬาชนิดนี้เลยที่ผมจะพาพี่หอมมาเล่น
ตะกร้อ
ใช่คุณผู้ชมฮะใครที่ชื่นชอบ
เออ
นักกีฬาในตำนานนี่สูงยาวเข่าดีคิ้วหนาเหมือนกันชนหน้ารถยนต์เลย
ชอบมากคนนี้
นั่นก็คือ
พี่สืบนะคะเสถียร
<laughs>
โอ้ยคนนี้หล่อมาก
หล่อมาก
หล่อแบบเคยผ่านผลงานการแสดงแสดงอะไรเยอะแยะ
เออ
เออแล้วเขาก็เดี๋ยวนี้นี่เขาผันนะ
เออ
ผันจากการที่เป็นนักกีฬาทีมชาติไทย
ครับเป็น
ตะกร้อมาเป็นสวัสดีครับ
สวัสดีครับคือรปภยามหน้าผมฮะ
ไม่ใช่ ตำรวจ
อ๋อผู้พิทักษ์สันติราษฎร์
ใช่
นี
มาห่รือยังล่ะอยากเจอตัวเป็นๆละ
ผมอยากถามเขาสักหนึ่งคำถาม
ว่า
ว่าเขาตั้งด่านทำไมกันเยอะแยะ
ว้าย มันไม่ได้เกี่ยวเขาว่าดูแลความปลอดภัยของบ้านเมือง
<laughs> เราจะเป็นโหมดของในกีฬาครับคุณผู้ชมครับ
เออ อ่ะ
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเขากันและรู้กันว่าในเรื่องของกีฬาตะกร้อนั้นเขาเล่นกันยังไง
กฎกติกามารยาทแล้วก็ความเป็นมาเป็นไปที่มาที่ไปในการที่เข้ามาเป็นทีมชาติของนักกีฬาทีมชาติของเราในวันนี้
ใช่ ครับผม
ช่วงหน้าค่ะ มาแล้วแขกรับเชิญคนพิเศษของเราในวันนี้นะคะคุณสืบศักดิ์
เย้
ผันสื
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โจ้หลังเท้า
ครับก็ได้ครับ
ทำไมต้องทำไมต้องโจ้หลังเท้าครับ
แต่นี่อะไรรู้ไหมม่อนหลังแหวน
อันอันตรายอันตรายรางแหวนอันตราย
อันตราย
ทำไมต้อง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 โจ้หลังเท้าคือชื่อเล่น
ก็เป็นเป็นชื่อเล่นนะครับแล้วก็ฉายาที่เราลักษณะการเล่นของเราคือการเสิร์ฟหลังเท้า
พี่ก็คือ อ๋อ ครับ
ครับมันก็เลยกลายเป็นโจ้หลังเท้า
อืม ตอนนี้เออ
อาถามก่อนตอนนี้เห็นบอกว่ารับราชการทาง
ครับ ใช่ครับ
เรื่องของดูแลประชาชนด้วยความเรียบร้อย
ครับ ก็หลังจากเลิกเล่นมาสามปีครับก็ทำงานตำรวจเต็มตัวครับ
ครับ
สวัสดีค่ะคุณตำรวจความใฝ่ฝันตอนเด็กเราโตขึ้นมาเราอยากจะเป็นนักกีฬาหรือว่าเราอยากจะเป็นอะไร
ครับ
ในความใฝ่ฝันตอนเด็ก
ก็เอ่อตอนเด็กๆเนี่ยครับผมว่าคงคงเหมือนเด็กทั่วไปอยากเป็นตำรวจเป็นทหารเป็นอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
ครับ
อ๋อ
ทีนี้ของผมเนี่ยอยากเป็นเป็นตำรวจ ก็
คือตั้งแต่เด็กอยู่แล้วก็อยากเป็นตำรวจอยู่แล้วอ๋อ
ใช่ใช่ครับเป็นตำรวจอยากเป็น อยากเป็นอยู่แล้วแล้วก็เอ่อตอนเล่นตะกร้อเนี่ยพอเราเริ่มมีดีกรีก็เริ่มเริ่มมีผลงานตั้งแต่มัธยมต้น
อืม
ถ้าพูดถึงกีฬาตะกร้อกับตำรวจเนี่ยโอ้โหมันเป็นอะไรที่แบบคนละขั้วเลยนะฮะ
ครับ ครับเรามีความสุขทั้งสองอย่างทำนะครับเราเล่นทีมชาติเราก็ไปแข่งก็มีคนเชียร์เราเราชนะก็มีคนดีใจร่วมกับเราเราก็รู้สึก
อืม
ฮะ
ดีใจ
แล้วแบบหล่อไงมีแต่แบบสาวๆกรี๊ด
ได้นะ
ก็ไม่ก็ไม่หรอกครับ
อ่ะ เอ้ย
ก็นิดนึงครับ
หน้าที่แตกต่างกันไหมฮะ
ถึงหน้าที่ก็ก็ คล้ายๆกันนะผมว่าก็ก็ดูแลความสุขคนแต่ว่าตำรวจเนี่ยก็จะลงลึกหน่อยเพราะว่าเราเรา ไม่ใช่ สนุกสนุกแล้ว
ครับ
เราตะกร้อเราแพ้เราก็แค่นั้นนะครับมันก็อาจจะเสียใจ
อืม
คนดูก็อาจจะเสียความรู้สึกกับเราบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องของตำรวจเนี่ยเราทำงานมันมันมัน มีผลกับชีวิตทรัพย์สินของประชาชน
ครับ
เราทำงานเราก็ดูแลความปลอดภัยให้ประชาชนทั่วไป
ครับ
ถ้าเกิด มีภัยอะไรเราก็ต้องระวังตัวเราด้วยเพราะว่าเราการทำงานมันก็เสี่ยงครับมันมันจะมา
อืม ครับ
มัวแต่สนุกสนานเหมือนอยู่ในเกมแต่ก็อยู่ในคอร์ตมันคงเป็นไม่ได้ครับ
ก็ไม่ได้เนาะ
แล้วอย่างนี้คือเราก็แบบว่าดูแลประชาชนอย่างที่บอกใช่ไหมแต่ว่าผลงานในเรื่องการเล่นกีฬาก่อนที่จะมาเป็นตำรวจเนี่ย
มันก็เป็น ครับ ครับ
อือหือ
มีอะไรบ้างคะที่เป็นรางวัลแบบว่าประทับใจอยู่ในใจของเราอืม
เป็นสถิตินะครับก็มีผมผมเล่นเอเชียนเกมสี่สมัยครับ
ครับ
ก็ก็ได้แชมป์ทุกสมัยแล้วก็
อืม
อืม
ซีเกมเจ็ดสมัย
ครับ
ครับก็มีสมัยหนึ่งที่แพ้มาเลเซียครับ
อืมเท่านั้นเองที่แพ้
อืม
ครับ
แต่ที่เหลือก็ชนะมาตลอด
ครั้งหนึ่ง ก็ชนะครับ
โหแปลว่าเป็น
เก่งมากเลยอ่ะ
คนที่ฝากฝีมือไว้ให้กับประเทศ
ก็ โชคดี โชคดีที่ว่าเรามีทีมงานดีครับช่วงช่วงนั้นก็เป็นผู้ฝึกสอนดีเพื่อนๆร่วมทีมดีอะไรเงี้ยมันก็เป็นเป็นองค์ประกอบเพราะเราเป็นกีฬาประเภททีมนะฮะ
ทำไมอ่ะ อืม อืม อยู่อยู่ที่ความตั้งใจฝึกฝนซ้อมด้วยไหมคะ
ใช่ครับ คือเราเก่งด้วยแต่ว่าก็ต้องก็ต้องประกอบกับเพื่อนร่วมทีมนะฮะกับกับผู้ฝึกสอนกับหลายๆอย่างที่มันเป็นองค์ประกอบ
อ่า เหมือนมองตาก็รู้ใจเลยเนอะกับเพื่อนร่วม
อืมอืม
ประมาณนั้นใช่ครับทีมเวิร์ค
ทีมอ่ะเอออืมแล้วอย่างนี้คือว่าก่อนที่เส้นทางการเป็นนักกีฬาของเราเนี่ย
คอน
ครับ
เราเดินมาด้วยด้วยแบบกลีบกุหลาบไหมโรยด้วยกลีบกุหลาบไหมหรือว่าแบบต้องล้มลุกคลุก
อืม
มีหนามไหม
คลานหรืออะไรเออต้องมีอุปสรรคอะไรเยอะแยะไหมอ่ะ
ครับ เอ่อ ผมถือว่าผมก็โชคดีครับเพราะด้วยด้วยปกติการเป็นนักกีฬามันก็ต้องมีความอดทนนะนะแล้วก็มีการเอ่อไหนจะเป็นปัจจัยในตัวเราการฝึกซ้อมฝีมือตัวเราแล้วไปแข่งกับคู่ต่อสู้ก็ต้องดูว่าเขาเก่งแค่ไหนหรือว่าอ่อนกว่าเราอะไรเงี้ยบางทีมันก็
ครับ
มีความอดทนมีความยากลำบากในการฝึกซ้อมที่จะไปเอ่อเอาชัยชนะมาอะไรเงี้ยแต่ผมก็ถือว่าโชคดีเพราะว่ามันก็เป็นไปตาม
อืม
step ของมันจบ
อืม
อืม
เอ่อ อยู่ม หกก็ได้เป็นตัวแทนทีมชาติเยาวชนนะครับ
ครับ
คือเราก็อยากเล่นตะกร้ออย่างคือเล่นกีฬาอื่นไหมอ่ะหรือว่ามุ่งมาทางตะกร้ออย่างเดียวเลยคะ
แล้วก็ เอ่อหลังจากขึ้นมัธยมหนึ่งเนี่ยเล่นตะกร้ออย่างเดียวครับ
อ๋อ
ครับ
อืม
ก็มุ่งมั่นมาทางนี้เลยอย่างเดียว
อย่างเดียวเลยใช่ครับ ครับ
อืม
เลย
มันก็เลยกลายเป็นเป็นเราชำนาญอย่างเดียวไปเลย
ชำนาญทางเกี่ยวกับตะกร้ออย่าง
ตะกร้ออย่างเดียวเลย
ตะกร้ออย่างเดียว
เดียวนี่แหละ
ครับ
ทำไมฮะทำไมถึงเลือกตะกร้อทำไมถึงชื่น
เออ ทำไมถึงชื่นชอบเออ
เอ่อจริงๆตอนเด็กๆเราก็ไม่คิดนะครับตอนเลิกเล่นเนี่ยเราไม่คิดว่าเราจะเล่นตะกร้อเพราะว่า
ชอบทำไมเพราะอะไร ครับ ครับ
เราเล่นอะไรก็ได้ที่เรา ได้
ออกกำลัง
ออกกำลังแล้วก็
อืม
อืม
เอ่อเล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ยทีนี้มันมันมีจังหวะที่
อืม
เอ่อตอนนั้นผมอยู่บ้านโป่งราชบุรีนะครับก็คุณครูคนหนึ่งจะสอนกีฬาสองประเภท
อืม
อ่าตอนนั้นมีฟุตบอลกับตะกร้อคู่กันนะครับก็เอ่อฟุตบอลก็แข่งไปตกรอบไป
ครับครับ
อ่า
ตะกร้อนี่ก็เริ่มเข้ารอบเริ่มได้แชมป์กีฬาอำเภอบ้านโป่งไปจังหวัด
อือหือ
อ๋อ
ราชบุรีอะไรเงี้ย
ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นเป็นตัวเลือกที่เราเล่นตะกร้ออย่างเดียวไปเลยมันก็กลายพอพอเล่นมากๆเข้าไปแข่งไปแข่งเราเริ่มเข้ารอบ
เออ
ฮะ
เริ่มมีเอ่อสโมสรมันดึงตัวเข้าไปอะไรเงี้ย
อืม
ครับ
มันก็ มีความ รู้สึกว่าเราอยากจะติดทีมชาติอะไรเงี้ยมันก็
อ
อื
ค่อยเป็น step
ืม
ม
มันไป
เสน่ห์ของเซปักตะกร้อคืออะไรครับพี่โจ้ฮะ
เอ่อเสน่ห์ของมันผมว่ามันก็เป็นอาจจะเรื่องของการกระโดดฟาดการเสิร์ฟการเอ่อยั่วยุกันอะไรเงี้ยซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเอ่อสมัยรุ่นรุ่นก่อนผมเนี่ยเขาก็จะมี
อืม
เอ่อการยั่วยุกันการแซวกันอะไรเงี้ย
อ๋อได้เหรอคะได้ไหม
มันก็เมื่อก่อนได้เมื่อ
ได้
อ๋อเมื่อก่อนได้
ก่อนได้อืมแต่มันอาจจะดูไม่ดีแต่ว่าก็เป็นเป็นสีสันของตะกร้อแต่ว่าช่วงหลังก็จะไม่ค่อยมีเอ่อยั่วเย้ากันละก็จะมีการเล่นตามเกมการเสิร์ฟการเตะซึ่งมันก็เอ่อยังมีเสน่ห์อยู่บ้างครับ
สมัยก่อนได้ อืม อืม ใช่
อืมแล้วอย่างนี้บอกว่าเราก็อยู่ในแวดวงกีฬามาสิบห้าปีทำไมถึงหยุด
ครับ ครับ
เพราะอะไรคะ
ก็ส่วนหนึ่งคือด้วยสภาพร่างกายนะครับเราก็ต้องต้องยอมรับอายุเรา
อืม อืม
เรามันมากขึ้นเพราะฉะนั้นเอ่อร่างกายเราก็มันก็จะแบบใช้มาเยอะ
ครับ
อืม
เออร่างกายมันใช้มาเยอะมันมันก็มีมันก็มีเอ่อที่มันบอบช้ำ เออมันมัน
ก็
<laughs>
ก็ใช้งานได้ไม่เต็มที่แหละ
น้ำใบบัวบก
อ๋อ
ใช่ครับพยายามทานอยู่ทุกวันครับก็ไม่ดีขึ้นนะค
ใช่ อา
<laughs> มันไม่ใช่ช้ำในอย่างนั้นมันไม่ใช่อย่างนั้น
รับ ครับ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนถามก่อนว่าคู่ต่อสู้ประเทศอะไรที่แบบว่าเหมือนเป็นแบบ
ครับ
น่ากลัวเป็นประเทศที่น่ากลัวมากๆในการแข่งขันตะกร้อค่ะ
อืม น่ากลัวในในอดีตก็คงเป็นมาเลเซียทีมเดียวนะครับที่ที่ที่น่ากลัวแต่ปัจจุบันนี้ก็เป็นเป็นเกาหลีใต้
อืม มาเลเซีย เป็นคนไทยก็ต้องสู้ๆนะ
ครับ
ใช
คะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปลองฝึก
่ ไปลองฝึก
ครับ
อ่า
แล้วผมอยากจะรู้เรื่องกติกาด้วยแต่เวลาเดี๋ยวผมจะได้ถามด้วยว่ากติกามีอะไรบ้างเนาะ
ได้ครับ ได้ครับครับ
ได้โอเคไปค่ะ
อ่ะ
แซบสาระกีฬาเซปักตะกร้อมีหลายที่มาและชื่อเรียกมากในภูมิภาคอาเซียน โดยพม่าเรียกกีฬาชนิดนี้ว่าชินลง ฝั่งมาเลเซียก็ออกมาประกาศว่ากีฬานี้เป็นกีฬาของประเทศตนใช้ชื่อว่าซิปักลากา ส่วนฟิลิปปินส์ก็มีการเล่นกีฬาชนิดนี้มาแล้วนานเรียกสั้นๆว่าซิปักทำให้ปัจจุบันยังไม่สามารถสรุปได้ในเรื่องที่มาของกีฬาเซปักตะกร้อนั่นเองครับ
ไม่ใช่
น่าดูครับ
เฮ้ยอันนั้นไม่ใช่แล้ว
นี่ผมชอบมากกีฬาชนิดนี้
ไม่ใช่ อันนี้มันไม่ใช่ตะกร้อ
วิธีการเล่นนี่คืออย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับสำหรับสำหรับคนเก็บลูก อย่างนี้เลยฮะอย่างนี้เลยก้มเก็บลูกอย่างนี้เลย
ได้เพียงแค่คนเก็บลูก
ตะกร้อเนี่ยคือจริงๆแล้วการแข่งขันนี่เขาแบ่งเป็นกี่ประเภทเหรอคะ
เออ
ก็มีหลักๆที่เราแข่งขันในซีเกมเอเชียนเกมก็ประมาณประเภททีมชุดทีมเดี่ยวครับ
อืม
ทีมชุดสิบสองคนก็จะเล่นสามทีมทีมกทีมขอทีมคอ
อืม ครับ
แล้วก็มาคัด ตัวที่ดีที่สุดสภาพดีที่สุดมาเล่นทีมเดี่ยว
อ๋อ
ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญทองครับ
อ๋อ
แล้วอย่างนี้แบบว่า
ครับ
ใช่ไหม
คนที่แบบไม่เป็นเลยต้องมี base แบบ
ต้องมี basic เยอะไหม
ต้องมี
basic
อ๋อ basic
basic
ครับ
ในการ เวลาจะแข่งเล่นตะกร้อเนี่ยต้องทำอะไรบ้าง
ใช่ครับก็ก็สำคัญนะครับเพราะว่าถ้า basic ดีมันก็พัฒนาได้ง่าย
อืม
basic คือท่านจริงๆแล้วต้องเริ่มต้นตั้งแต่ลูกอะไรก่อนฮะ
ลูกแปรครับเพราะลูกแปรเป็นเป็นลูกที่ใช้บ่อยมาก
ลูกแปรก่อน
อย่างนี้ป่ะคะปึ๊ก
อืม
ใช่ครับลูกลูกข้างเท้าด้านใน
อืม
อืมข้างเท้าด้านใน
ข้างเท้าด้านใน
ครับ
มีข้างไข่ด้านนอกมีไหม
ว้าย
มีแต่ข้างเท้าด้านนอกมี
มีนะอ๋อข้างเท้าด้านนอกมี
อ่ามีมี มีครับ
และหลังเท้าอย่างที่เป็นฉายาล่ะคะเป็นเป็นลูกยังไงคะ
ก็ก็ใช้เหมือนกันครับแต่หลังเท้าเราก็ใช้ในกรณีที่เราเวลาลูกมันคู่ต่อสู้เล่นมาแล้วมันห่างตัวเราแปรไม่ได้ก็ต้องใช้หลังเท้าเอื้อมไป
อ๋
ตัดอะไรประมาณนี้
แต่ไม่ได้เข้า Google ได้บางที
อ
อ่า
ว้าย
Translate ดีเข้าไปแล้วก็พิมพ์เอา
อ๋อ
ครับ
แล้วอย่างเงี้ยเวลาแข่งอะค่ะ
ครับ
ลูกเขานับกันยังไงนับแต้มกันยังไงคะ
อืม
ก็ช่วงที่ผมเล่นเนี่ยจะเป็นยี่สิบเอ็ดแต้มนะครับก็สามเซตสองในสามถ้าชนะสองเซตเลยก็ชนะไปแต่ถ้าเสมอกันหนึ่งหนึ่งก็ตัดสินกันเซตที่สาม
อืม อื
ปัจจุบันก็จะเล่นกันมากขึ้นครับเล่นกันห้าเซต
ม ห้าเซตเลย
แต่ สิบห้าแต้ม
แล้วอย่างนี้แบบว่าอวัยวะส่วนไหนที่สามารถโดนลูกตะกร้อได้
อืมก็จะ
โดนได้หมดไหม
หรือว่าได้หมดทุกส่วนเลยคะ
มี ได้ได้หมดนะครับแต่ว่าเอ่อแขนตั้งแต่หัวไหล่ลงมาอะไรเงี้ยแขน
ยกเว้น
อันนี้ยกเว้น
ครับยกเว้น
ยกเว้นอันนี้
อ๋อ
หัวได้อกได้ครับ
ไม่ได้
แล้วท่าล่ะคะ
ครับ
เห็นแบบว่าโอ้โหมีแบบอื้อหือ
อืม
หลายท่ามากเลยตีละบงตีลังกา
เออ
ใช่ครับก็จะเป็น
กระโดดได้อ่ะ
เอ่อเป็นตัวทำครับตำแหน่งตัวทำก็จะมีการกระโดดฟาด
อ๋อ
มี sunback มีอะไรเงี้ยซึ่งของเราของเราประเทศไทยจะเน้นเน้นในการฟาดดูน่า
โห
อืม
ฟาด
กลัวหนักแน่นหน่อย
เดี๋ยวให้พี่โจ้นะคะมาสอนพวกเราดีกว่า
ครับ ได้ครับ
สอนเลย
ได้ครับ
ดีไหม
ว่าต้องอะไรยังไงลูกไหนบ้าง
ครับ
ได้
เออ
ได้ครับ
ได้ข้างนี้เลย
โอเค
โอเคครับ
นี่อันนี้คือการฝึกซ้อมเบื้องต้นใช่ไหมฮะ
นี่
ก็นี่ก็จะเป็นแล้วแต่คนจะ คิดค้นนะครับเพราะว่ามันก็เป็นเป็นสมมติตำแหน่งตัวเสิร์ฟหรือว่าตัวทำก็ได้เหมือนกัน
อืม
ก็แขวนลูกไว้ไว้หัดเหวี่ยงขาเสิร์ฟอะไรเงี้ย
อ๋อ
เดี๋ยวให้พี่โจ้สาธิตไหม
อ๋อ
ก็ก็เริ่มจากเอาง่ายๆครับสมมติเราจะฝึกเสิร์ฟก็แขวนลูกไว้ก่อน
พี่โจ้ ค่ะ
เราฮะวงสวิงครับก็เริ่มลูกแปร
โอ้โหขาพี่โจ้ยาวอ่ะ
อืม
ครับ ก็จะเริ่มแบบเสิร์ฟแปร
โอ้ แป๊บเงี้ย
ครับ ฝึกเรื่องของความแม่นยำครับในตำแหน่งแล้วก็วงสวิง
อ๋อ
ใช้สะโพกเยอะฝึกง่ายๆก่อนครับ
นี่
คือเริ่มต้นการเสิร์ฟครับง่าย
โจ้หลังเท้าก็โจ้หลังเท้าเถอะมาเจอ
ๆลองนะครับ
อ๋อมหลังแหวนหน่อยเชิญครับผม
ม่อน อ๋อแล้วของม่อนหลัง
<laughs> ลองดู
อุ้ยง่าย
ได้ข่าวว่าพี่อ๋อมนี่คือวงวงวงสวิงขานี่สุดติ่งมาก
สบาย สุดพูดเลย
ห้าสี่สามสองซุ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 เอฟเดี๋ยว
โอ้
เออ
ต้องขย่งหน่อยนะเนี่ย
ถ้าเสิร์ฟยังยังพี่อ๋อมคงอาจจะต้องปรับระดับลงมาอะไรเงี้ยครับ
อืม ต้องปรับระดับลง
แต่เนี้ย
อ๋อ
มาเป็น
พี่ม่อนอาจจะได้ครับระดับนี้
อ๋อพี่ม่อนได้ไหมพี่ม่อน
ลองดูพี่ม่อนน่าจะได้ อ่า
โอ๊ยหู
โอเค
พี่อ๋อมลองดู
พี่อ๋อมน่าได้แล้วครับ
อุ้ยนี่ได้แล้วนี่
นี่ นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
นี่ปรับเลยปรับตัวสกูตเตอร์
เออ
โอ้นี่หลังเท้าเลยครับเมื่อกี้
อันนี้หลังเท้า
นี่หลังเท้านะ
หลังเท้า
อ๋อถ้าหลังเท้าคือจะเป็นจุดโฟกัสคือจะเป็นจุดนี้ใช่ไหมฮะ
ก็ก็ ใช่ครับ
อันนี้คือการฝึกเสิร์ฟ
ครับ
และอย่างแบบ
เบื้องต้น
เบื้องต้น
ฝึก เบื้องต้นและอย่างฝึกเอ่อการรับหรือการทำแต้มอะไรเงี้ยฮะพี่โจต้องฝึกจากการเริ่มจากตรงไหน
ครับ ก็จะก็ ก็เริ่มจาก basic ของมันนะครับเราเดาะเราเดาะคล่องละเดาะคล่องแล้วก็เริ่มเริ่มมีการโต้คู่
อ่าฮะ อ๋อก็คือแบบอ๋อเราก็จะ
ทีมชาติ
ใช่ครับ
ฝึกเล่นอย่างนี้
เอาได้นี่
ไหนได้โหนี่ได้นะ
ถ้าอย่างถ้าอย่างถ้าอย่างหัวเนี่ยเราเราต้องมีจุดโฟกัสหม่งตรงไหนครับพี่โจ
ครับ ก็อันนี้ก็ต้องแล้วแต่คนนะครับแต่แต่ลักษณะที่หมงก็ประมาณประมาณนี้คนโคนคนโคนผมใช่ครับ
ฮะ ประมาณตรงนี้ แต่แล้วแต่คน
เอาลองมองดู
โอ้
ถ้างั้นเดี๋ยวลองให้พี่ม่อนกับพี่โจ้
โต้กัน
ดูดู basic นี้น่าจะโต้คู่ได้ครับ
โต้กัน เนาะน่า
โต้
ดูแล้วมี
จะได้เนาะ
โต้โต้แต่เราไปโต้กันแบบเน็ตกันดีกว่าโต้ไหน
basic อยู่
ที่สนามเลยนี่
ตรงนี้มา
ค่ะ
ถ้าการแข่งขันจริงๆการแข่งขันแล้วเขามีผู้เล่นสามคนใช่ไหม
เขาโยนอย่างนี้
ครับ
ฝั่งละใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อันนี้จะเป็นฝ่ายโยนเราก็จะเป็นคนเสิร์ฟ
ใช่ เสิร์ฟ
คนเสิร์ฟนี่ต้องเป็นคนเดียวป่ะฮะพี่โจฮะ
ก็ส่วนมากจะเป็น fix ตำแหน่งครับก็จะเป็นคนเดียวเลย
ก็คือเสิร์ฟตลอดไปเลย
ถ้าถ้าสมมติตำแหน่งพี่อ๋อมสมมติเป็นเป็นตำแหน่งตัวทำด้วยและโยนด้วยเนี่ยตำแหน่งอีกตำแหน่งที่เหลือก็จะเป็นตัวชง
แล้วมักจะเกิดอุบัติเหตุทุกๆปีด้วย
เพราะว่า
ครับ
ปีชง
อ๋อ
ปีชงอ๋อโอเคมีเรื่องโหราศาสตร์ด้วย
คุณตำรวจโอเคไหมคะ
โอเคครับโอเคผมรับได้ครับ
พี่โจรับได้
โอเคมา
ลองเสิร์ฟลองเสิร์ฟก่อนครับ
ลองเสิร์ฟดูลองเสิร์ฟดู
พี่โจพี่โจพี่อ๋อม
ฮะ
ตรงนิ้วตรงนิ้วพี่อ๋อม โอ้โห
อะไรอ่ะ
โด่งโด่งนิดนึงก็ได้โด่งโด่งเนาะเวลาแบบเราโยนโยน
ไม่เหรอ
ได้ครับ
อ่ะ
โอ้
เอาใหม่พี่ม่อน ฮึบ เอ
เยี่ยมแล้วครับ
อ พี่ม่อน
อ่าพี่อ๋อม
อะไรอ่ะ
พี่อ๋อมพี่อ๋อม
มันใกล้ไป
ไอไอสำหรับตัวเนี้ยมันเหมือนกีฬาแบบทั่วไปไหมที่แบบเล่นได้ครั้งหนึ่งหรือว่าสองครั้งก็ได้
ก็เราเราเล่นคนละกี่ครั้งก็ได้ครับ
ในสนามคือมีจำนวนจำกัดไหมฮะว่ากี่ครั้ง
แล้วแต่ ก็สามครั้ง
สามครั้งใช่ไหม
สามครั้งต้องข้ามไปแล้ว
ผมว่าตะกร้อเนี่ยฝั่งอย่างเงี้ยเล่นคนเดียวไม่โอเคผมว่ามันต้องมีสักคนหนึ่ง
ใครอ่ะ
นี่แหละสองโจ้มาแล้วไปเออไปช่วยแบบโต้หน่อยไปอยู่ฝั่งโน้น
ไปไปไปฝั่งโน้น
อันนี้คุณผู้ชมฮะอันนี้คือ
เชิญมาโดยไม่รู้ตัวนะฮะ
พี่โจ้พี่โจ้ อันนี้คือพี่โจ้อันนี้สองโจ้นี่
โจโจ โจโจ
โอเค
สองโจ้เออ
หนึ่งสองสาม เฮ้ย
เออ
เอ้ย
โจ
พี่โจ
อ๋อโห อาจอาจจะยังไม่ตกลงกันนะครับเดี๋ยวรอรอแป๊บหนึ่ง
พี่บอลพี่บอล
โอ้ย เดี๋ยว
พี่กี้รู้จักแต่ไม่ใครแล้วทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ
เดี๋ยว โอ้โหเอ็นขึ้นเลย
Fuel called. We fly balloons on this fuel called love. What's a chicken chat? What's a fuel called? There where the storms are in your head. There where the storms are in your head. We fly balloons
เปลี่ยนเสิร์ฟบ้าง
อ่ะ
เออ
on this fuel called love. We fly balloons on this fuel called. We fly balloons on this fuel called love.
เสิร์ฟไปเสิร์ฟมาโต้ไปโต้มาเนี่ยยังไม่เห็นภาพผมมาดูเรามาดูนี่ดีกว่าคุณผู้ชมดูท่าของพี่โจ้เขาดีกว่า
อะไร อ่ะดูให้พี่โจเขาตบ
เออลองให้พี่โจ้เขาตบลูกตบลูกแบบเหยียบหน้าเน็ตเริ่มจากเสิร์ฟหลังเท้า
ลูก ลูกแบบ
อะไรครับ
กันดีกว่าเอ๊ะเสิร์ฟหลังเท้า
งั้นให้พี่โจพักผ่อน
ไปขอบคุณครับพี่โจ้ครับ
พี่โจค่ะพี่โจเชิญค่ะพักผ่อน
ขอบคุณครับ
เรามาลองดูลูกเสิร์ฟของพี่โจ้มางดีกว่า
นี่เป็นเสิร์ฟแบบ เอ่อเริ่มเล่นใหม่ๆข้างเท้าด้านในครับ คือตอนนี้ลูกเสิร์ฟที่จะเสิร์ฟคือเป็นลูกเสิร์ฟที่ผมเสิร์ฟตอนเด็กๆนะ
อ่า ครับ
ตอนเยาวชนอะไรเงี้ยก่อนที่จะมา
อ๋อ
อืม
เสิร์ฟหลังเท้า
อ่ะโอเคได้ครับ
อ่า
แต่ลองให้ดู
ผมลองดูครับ
ครับ
อันนี้คือลูกเสิร์ฟ
ข้างเท้าด้านใน
ข้างเท้าด้านใน
หลังข้างเท้าด้านใน
เอาอ่ะเดี๋ยวลองลองเท้าดูหลังเท้าสูงนิดนึง
หลังเท้าดู
There's a thing called. There's this thing called. We fly balloons on this fuel called. We fly balloons on this fuel called love. What's a chicken chat? What's a fuel called?
ลูกเสิร์ฟจริงๆแล้วก็จะมีแบบหน้าเท้า
หน้าเท้าครับ
ด้านใน หลังเท้าแล้ว
ท็อป ลูกหยอด
ลูกหยอดอ่ะลองดูลูกหยอด
เอาลูกหยอด
We fly balloons on this fuel called love. We fly balloons on this fuel called love. We fly balloons on this fuel called. We fly balloons on this fuel called love.
อื
โอ้
ม
มือปลาเท้า
ยอด
สวยอ่ะ ส่วนมากลูกที่ทำเกมได้เป็นลูกอะไรฮะพี่โจฮะ
มันก็แล้วแต่ครับ คือปัจจุบันเนี่ยลูกหลังเท้าเนี่ยมันเล่นกันเยอะละเพราะฉะนั้น
อืม
ความแรงของหลังเท้ามันชินตาแล้ว
อ่า
แต่คนเล่นก็จะจะต้องมีการสลับสลับเล่น
เทคนิค
พี่โจ้แล้วเวลาคนเสิร์ฟอ่ะคือโยนลูกไปสมมุติว่ามันยังเรายังไม่รับอ่ะเราสามารถโยนได้อีกครั้งไหมคะเขา
อ๋อ
ไม่ได้แล้วครับ
ให้โยนได้ครั้งเดียว
ถ้าหลุดมาจากมือก็ต้องต้องเล่นนะครับอาจจะโยนเสียโยนขาดอะไรก็ต้องแก้ไขไป
เล่นได้เลย อ๋อ
ยังไงก็ต้องเล่นคือจะเอ้ยไม่ได้เอาใหม่โยนอย่าง
ต้องเล่นครับ ไม่ได้แล้วครับ
ไม่
นี้ไม่ได้
ไม่ได้
ได้
แต่ถ้าจะเล่นเนี่ยก็ต้องเป็นอาณาเขตที่อยู่ในวงในการเสิร์ฟ
ใช่ครับ
จะไปแบบเอ้ยอยู่ไกลเกิน
สมมติสมมติโยนขาดจริงๆแล้วก็เอื้อมไปอย่างเงี้ยมันก็ฟาวล์แล้วเพราะเรา
ไม่ได้
ไม่ได้ละ
ออกจากวงแล้วใช่ครับ
จะถอยหน้าถอยหลังก็ไม่ได้ละ
ไม่ได้
อืมถอยหมด
เท้าหลักต้องอยู่ในวงเสมอครับ
เออ
อ๋อเท้าหลังอยู่ในวงเสมอลูกเหยียบลูกเหยียบลูกเหยียบ
อ่ะแล้ว มาลองดูรูปเหยียบกันดีกว่าฮะ
ลูกเหยียบ ลูกเหยียบก็ลักษณะลูกเหยียบอาจจะเป็นลูกลูกทำครับก็ ลักษณะการเล่นจริงๆสถานการณ์จริงเนี่ยคงต้องเล่นแบบเล่นเองเลยอ่ะ
อ่าฮะ
อาจจะลูกแบบคุกคิกหรือว่าเปิดครั้งหนึ่งแล้วมันเกิดมันมาหน้าเน็ต
ครับ
แล้วตัวทำยืนในตำแหน่งหน้าเน็ตพอดีแล้วก็อาจจะจับทีนึงแล้วก็
อ่าฮะ อ่าฮะแล้วก็เหยียบได้
เหยียบไปอย่างนี้
โอ้
อ๋
ประมาณนี้ประมาณนี้
เหมือนตบอะอย่าง
อ
แก้ไขเฉพาะหน้าไปประมาณนั้น
นี้เลยอ่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
แต่เราจะไม่ใช้เป็นลูกหลักอะครับ
แล้วอย่างมีนอกจากลูกเหยียบยังมีลูกอะไรอีกฮะ
ก็มีจริงมี sunback มีกระโดดทำอะไรเงี้ยครับ
นำอะไรลองดูกระโดดทำดิพี่
ก็จะมีถ้าเอา sunback เอาง่ายๆนะครับ sunback ไป sunback ก็
เอา sunback ก็ได้ sunback แบบ
ลูกก็จะประมาณนี้ครับแล้วก็ เตะขา
โอ
โอ
สลับแค่นี้เอง้ครับ
้ย
ย
อันนี้คือลูก sunback
ประมาณนี้ครับ
โอ้
เฮ้ยผมผมผมอยากเล่น sunback อะทำไงพี่โจ
ได้ได้
เอาเลยพี่ม่อน
อย่างนี้ลงอย่างนี้เหรอ
กระโดดกระโดดซ้ายขาซ้ายก่อน
เออ
ขาซ้ายอ๋อ อย่างนี้อ๋อโอเค
ใช่สลับกันครับ
โยนสูงสูงใช่ไหมฮะ
ครับ
พี่ม่อน
มันไม่ได้จังหวะของเขาอ่ะ
ไม่ต้องฝึกไง
ใช่ต้องฝึกครับ
ต้องต้องฝึกนะ
เออแล้วเมื่อกี้พี่พี่เจ้าบอกมีอีกลูกหนึ่งอะไรนะ
มีลูกอะไรฮะ
ลูกฟาดอะครับลูกฟาดผมผมตอนนี้ทำไม่ได้แล้ว
ลูกฟาด
ไม่ได้ละ
ครับอาจ
อืม
แล้วอย่างที่ผมเคยเห็นที่เขาแบบทำอย่างเงี้ย
จะเป็น
ปึ๊บแล้วแบบ
ครับใช่ครับมันจะแรงมากลูกฟาดครับ
อันนี้คือลูกฟาดใช่
ลูก
อ๋อ
ไหมฮะ
sunback ที่ผมทำให้ดูเนี่ยจะเป็นจะเป็นสไตล์พวกมาเลเซียเกาหลีใต้เขาเล่นกันเพราะว่ามันมันค่อนข้างจะเห็นคู่ต่อสู้ครับสมมติคู่ต่อสู้มีบล็อก
อ๋อ
เราก็จะข้างๆเราจะเห็นบล็อกเข้ามายังไงอะไรเงี้ยเราอาจจะหลบหลบเลี่ยงได้
อ่า หลบได้คือ control ลูกได้
หลบบล็อกได้ ใช่แต่ลูกฟาดเนี่ยที่เราเล่นกันประจำเนี่ยมันจะมันจะฟาดกระโดดขึ้นไปฟาดซึ่งมัน
มันจะปุ๊บตีลังกาเลย
แรงมากแต่ว่าข้อเสียคือเราไม่เห็นคู่ต่อสู้เขาบล็อกมายังไง
โอ้แล้วก็ยังมีลูกอะไรอีกฮะพี่
อืม
ก็ประมาณนี้
หลักๆก็ประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้ไปพกไปพักไหม
ประมาณนี้ ไม่ก่อนพักผมมีคำถามอยู่อีกหนึ่งคำถามค้างคาใจมาก
อะไร คือ
ตะกร้อเมื่อกี้ลูกเนี้ยฮะที่ทำให้ตะตุ่มผมเจ็บเหลือเกินกับลูกตะกร้อลูกตัวนี้มันแตกต่างไงครับพี่โจ
อืมครับ อ๋อครับผม อันนี้ก็จะเป็นของเยาวชนนะครับก็ก็จะเบาน้ำหนักเบา
อ๋อ อืม
ปัดเบาแต่ว่าเอ่อนี่ก็จะเป็นจะเป็นตะกร้อที่ใช้ล่าสุดเลยนะครับในการแข่งขันปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นของเอ่อเป็นเป็นลูกพลาสติกครับแล้วก็จะมียางเสริม
อ๋อ อืม
ยางเสริมตรงนี้มันก็จะเป็นลดลดแรงความเร็วแรงหน่อย มันก็จะรับง่ายมากกว่าในอดีตเพราะในอดีตก็จะเป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับ
ครับ อืม
เวลาเราเสิร์ฟแรงๆแล้วไปโดนขาโดนอะไรเงี้ยมันก็มีโอกาสกระโชกกระชอกไป
เจ็บ อ๋
อืมอืมอืม
ที่อื่นเยอะ
อ
แต่อันนี้จะไม่มี
แต่ว่าเนี่ยมันจะเป็นมันจะช่วยในการ
ลดแรงกระแทก
ในการลดแรงเบรกลูกได้ดีกว่า
อ๋อ
อืมแต่หนักกว่าเนาะอันเนี้ย
ก็ทำ ครับหนักหน่อย
แต่ถ้าเยาวชนนะฮะถ้าจะเริ่มเล่นก็ต้องเริ่มเล่นจากลูกเบาๆก่อนเนาะ
ก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ครับก็ลูกเบาๆก่อน
อืม
ฝึกเดาะฝึกอะไรไปก่อน
ค่อยว่ากันนะฮะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปพักเหนื่อยแล้วก็เดี๋ยวไปนั่งพูดคุยกันต่อ
พูดคุยกันต่อ
ครับ
ครับผม
Did you know รู้หรือไม่ประเทศใดที่เป็นเจ้าเหรียญทองแห่งวงการลูกหวายและมีคะแนนสะสมมาเป็นอันดับหนึ่งของโลกคำตอบคือประเทศไทยของเรานั่นเองครับซึ่งจากการเก็บคะแนนของสมาคมกีฬาเซปักตะกร้อนานาชาติประเทศไทยครองอันดับหนึ่งของโลกทั้งทีมชายและหญิงโดยมีคู่แข่งคนสำคัญที่กำลังพัฒนาฝีมืออย่างต่อเนื่องก็คือเกาหลีใต้มาเลเซียและพม่าซึ่งไทยต้องรับบทหนักในการรักษาอันดับหนึ่งไว้ให้นานที่สุดยังไงก็สู้ๆนะครับนักกีฬาไทย
ฮิ
โอ้โห
วเก่งมาก
เรียกว่ากีฬา กีฬาตะกร้อนี่มันได้ทุกส่วนจริงๆนะฮะได้ทั้งขาได้ทั้งตัว
ค่ะ
ครับ
สนุกด้วย
ได้ทั้งความคิดด้วยที่สำคัญ
ครับ
เราต้องเล็งดีๆด้วยกะจังหวะอะไรอย่างเงี้ยกะ
ครับ
ใช่
ระยะแต่ต้องฝึกฝนนะคุณผู้ชมต้องหมั่นฝึกซ้อม
ใช่ครับ ความสัมพันธ์ภายในทีมก็มีผลเพราะ
อืม
อืม
ว่า ชงขมชงหวานโยนดีโยนไม่ดีนั่นก็มีผลหมดนะครับ
ใช่ ใช่คมชชงหวานหน่อยอนาคตก็แน่นอน
เออ เบาหวาน
เบาหวาน
ใช่
เบาหวานขึ้นตาด้วยนะ
ถ้าถ้าชงเค็มหน่อยก็แน่นอนฮะ
ครับได้ครับ
ไตฮะ
ค่ะ
ไตทำไม
โอเค โอเคครับได้เรื่องสุขภาพด้วย
ตายทำไม ตายทำไมคืออะไร
ไตวายไง
โอ๊ย
พี่โจ้เรียกว่าโอ้โหพี่โจ้นั้นเป็นนักกีฬาตะกร้อที่อยู่ในใจของเยาวชนหลายๆคนเป็นตำนานที่หลายคนนั้นเฝ้าติดตามดู
ครับ ครับ ครับ
ตอนนี้ให้ฝากนิดนึงฮะสำหรับเยาวชนที่สนใจในเรื่องของ
เซปักตะกร้อ
กีฬาเซปักตะกร้อครับผม
ครับ ครับผม ก็จริงๆกีฬาทุกประเภทมันก็มันก็ให้ สิ่งดีๆกับเยาวชนนะครับนอกจากเราจะใช้เวลาที่เป็นประโยชน์ที่เรามีหลังเลิกเรียนอะไรเงี้ยมันก็มาเล่นกีฬากันมันก็ห่างไกลกับยาเสพติด
ครับ
อืม
คือเป็นเป็นเรื่องสำคัญในปัจจุบันนะครับแล้วก็ถ้าเกิดจะเล่นเพื่อความเป็นเลิศเนี่ยก็ปัจจุบันนี้ก็จะมีช่องทางเยอะแยะมากมายนะครับเล่นระดับเยาวชน
ครับ
ระดับโตขึ้นไปจนถึงทีมชาติอะไรเงี้ยมันก็จะมี สิ่งดีๆสวัสดิการตามมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเรียนเรื่องของการทำงานอะไรเงี้ยมันก็อาจจะมีโควต้าพิเศษกับสำหรับ
ครับ ครับ
บุคคลที่มีความสามารถพิเศษทางกีฬาอยู่
เนี่ย
ก็ถือว่าเป็นความโชคดีกับกับเยาวชนด้วย
อืม และในเรื่องของเทรนด์ปีนี้แน่นอนสุขภาพมาแรงมากฝากเรื่องในเรื่องของการดูแลสุขภาพนิดนึงครับพี่โจฮะ
ครับ ครับ ก็การดูแลสุขภาพก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับพอมันเสียไปแล้วเนี่ยมันจะเอาเงินหรือเอาอะไรซื้อกลับมาไม่ได้เพราะฉะนั้นจะทำงานหนักแค่ไหนก็แบ่งเวลาให้มัน
อืม
ดูแลสุขภาพนะครับซึ่งก็การออกกำลังกายก็เป็นช่องทางหนึ่งที่ที่สำคัญนะครับ
ครับ
จะเล่นกีฬาประเภทไหนก็แล้วแต่ก็
ก็หาเวลา ครับ
ออกกำลังกายอ่ะดีอยู่แล้วเนาะ
ใช่
ใช่ครับ
ก็ไม่ว่าจะเป็นเซปักตะกร้อนะคะหรือว่าต่างๆเยอะแยะมากมายเดี๋ยวนี้ก็มีกีฬาให้เราเลือกเล่นเยอะมีกีฬา
ใช่ อืม
ใช่ครับ
แบบว่าเยอะแยะตอนนี้มีไป
หลากหลายนะฮะ
หลากหลายมากขึ้นเนาะ
อืม ใช่ครับ
อืม
อ๋อก็
ก็แล้วแต่จะเลือกเอา
เออแล้วแต่ความชอบแล้วกันนะคะแล้วก็ตอนนี้พี่โจก็ได้เป็นตำรวจเราก็
ครับ ใช่ครับอืม
ครับ
ขอเป็นกำลังใจให้เนาะหน้าที่การงานในเรื่องการตำรวจเนี่ย
ครับขอบคุณครับ ครับ ครับครับ
ตำรวจ
ละครสำเร็จ
ครับผม
ครับ
เนา
ขอบคุณครับขอบคุณค
ผมเรียก
ะนะคะขอบคุณมากเลยนะ
รับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
คะ เวลาหมดแล้ว
โอ้น่าเสียดายนะฮะเรียกได้ว่าวันนี้ก็โอ้โหสนุกสนานมากเลยทีเดียว
ครับ
แต่ต้องขอบคุณด้วยนี่สถานที่ของเรานะครับนั่นก็คือ เอ็ม ยู Sport Complex มหาวิทยาลัยมหิดล
แน่แล้วก็เสื้อผ้านะคะจาก เอฟ บี ที และ ที่สำคัญเลยแขกรับเชิญคนสำคัญของเราวันนี้นะคะ
ครับ
คุณโจ้สืบศักดิ์ ผันสืบค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ต้องลาไปแล้วครับกับรายการสปอร์ตแซ่บชูชูชู
สปอร์ตแซ่บที่ที่ที่ บ๊ายบาย
พี่โจอย่างงี้พี่โจสปอร์ตแซ่บ
เฮ้เฮ้เฮ้
ฮ่าฮ่าฮ่า
อ๋อนี่ครับ
เอ
เฮ้เฮ้เฮ้
อ กีฬากีฬาเป็นยาพิเศษห้าให้ห้าให้กีฬากีฬาเป็นยาพิเศษห้าให้ห้า
ให้ห้าให้ห้า ให้ห้าให้ห้า
โอ้ย